นี่แน่
โอ้ย ป้า อะไรกันเนี่ย
นี่เองทำงานที่นี่เหรอ
ใช่ครับป้า แล้วนี่ป้ามาผลักหัวผมทำไมครับเนี่ย
เองดูนั่นสิ
ป้าครับ ผมขอโทษนะครับ พอดีผมรีบมันไม่ทันมองนะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวไปประชุมไม่ทัน
เอ้าเฮ้ย ชิ่งกันหน้าด้านๆแบบนี้เลยเหรอวะโอ้
ป้า นี่ป้าทำแบบนี้ได้ไง
คะทำอะไรคะ
ป้ากล้าดียังไง ป้ารู้ไหมว่าคนที่ป้าผลักหัวเขาเมื่อกี้เขาเป็นประธานบริษัทอะ
ฮะประธานบริษัทพ่อหนุ่มนั้นเป็นประธานบริษัทเหรอ
ก็ใช่น่ะสิป้า
อุ้ยสวยแล้ว
ท่านประธานเนี่ยเขาอุตส่าห์ให้โอกาสป้า แต่ป้าทำแบบนี้ได้ไงอะ
ตายตายตายโอ้ยป้าขอโทษป้าเพิ่งมาทำงานวันแรก
ป้าไม่ต้องมาขอโทษเลยนะ ฉันไล่ป้าออก
โอ้ยป้าเพิ่งจะทำงานอย่าไล่ป้าออกเลยนะ
ไม่ได้หรอกนะป้า เพราะว่าคนที่ป้ามีเรื่องด้วยเนี่ย เขาเป็นเจ้าของที่นี่ เสียใจด้วยนะป้า
อ๋อ คุณเลขามาแล้ว เดี๋ยวรอให้ครบคนก่อนนะครับ ค่อยประชุมทีเดียว
ท่านประธานคะ เรื่องแม่บ้านคนใหม่ที่มาผลักหัวท่านประธานนะคะ ฉันจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อ เรื่องนั้นน่ะไม่เป็นไรหรอกครับ อย่าไปถือสาป้าแกเลย
ได้ไงล่ะคะ ทำกับเจ้าของบริษัทแบบเนี้ย เกิดใครมาเห็นเข้าอ่ะ ภาพลักษณ์ของท่านประธานจะเป็นยังไงคะ ฉันเนี่ยก็เลยไล่ป้าแกออกไปเลยค่ะ
ฮะ อะไรนะ นี่คุณไล่ป้าแกออกเหรอ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวฉันหาแม่บ้านคนใหม่มาแทนนะคะ
แล้วตอนนี้ป้าแกอยู่ไหน
น่าจะเก็บของอยู่นะคะ
ทุกคนครับ ผมขอเลื่อนประชุมไปช่วงบ่ายแทนนะครับ
อ้าว ท่านประธาน ท่านประธานคะ อะไรของท่านประธานเนี่ย
ป้า
เออท่านประธาน ป้าขอโทษนะคะ ป้าที่ป้าเผลอผลักหัวท่านประธานป้าไม่รู้จริงๆ
ไม่เป็นไรครับป้า ผมไม่ได้โกรธอะไรป้าเลยนะครับ นี่ป้าครับ ป้าไม่ต้องไปไหนทั้งสิ้นเลยนะครับ ผมอนุญาตให้ป้าทำงานต่อได้
แต่ป้าโดนไล่ออกแล้วนะคะ
ป้าครับ ผมเป็นประธานบริษัทนะครับ ผมมีอำนาจสูงสุดในบริษัท และผมขอให้ป้าอยู่ต่อ
นี่มันอะไรกันคะเนี่ย ท่านประธานยกเลิกการประชุมเพื่อลงมาหาป้าเนี่ยนะคะ
ก็ใช่นะสิครับ ก็คุณเล่นไล่ป้าแกออกโดยไม่ถามผมสักคำ
ก็ป้าแกผลักหัวท่านประธานนะคะ ใครๆก็รู้อ่ะ มันก็สมควรถูกไล่ออกแล้วไม่ใช่เหรอคะ
แต่ป้าเขาไม่รู้นี่ครับ ว่าผมเป็นประธานบริษัท อีกอย่าง ป้าแก ก็เคยมีบุญคุณกับผม
บุญคุณเหรอคะ
ก็ที่ผมรับแกเข้ามาทำงานเนี่ย ก็เพราะว่าป้าเคยช่วยผมไว้
ช่วยอะไรคะ
คุณจำวันที่คุณไปส่งผมที่ไซต์ก่อสร้างได้ไหม โอ้ย ประชุมทั้งวัน ร้อนก็ร้อน หิวก็หิว
ท่านประธานจะให้ฉันแวะร้านอาหารให้ไหมคะ
เดี๋ยวคุณจอดร้านข้าวแกงข้างๆไซต์งานก่อสร้างก็ได้ครับ ถ้าผมกินเสร็จอะ เดี๋ยวผมเข้าไปตรวจความเรียบร้อยที่ไซต์งานเลย
ได้ค่ะ เนี่ยคนขับ เดี๋ยวไปจอดร้านข้าวแกงข้างหน้านะ
ครับ
ถึงแล้วค่ะ ว่าแต่ท่านประธานจะให้ฉันลงไปด้วยไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ คุณกลับไปพักผ่อนเถอะ งั้น ผมฝากเสื้อสูทไว้ด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ผมไม่อยากใส่ลงไปอ่ะมันร้อน เดี๋ยวผมมา
ค่ะ
คิดตังค์ด้วยครับ
150 บาทครับ
เฮ้ย กระเป๋าตังค์ไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยโทรศัพท์ก็ด้วย สงสัยอยู่ในสูทแน่ๆเลย
อะไรเงี้ยเนี่ยคุณ มุกของกินฟรีปะเนี่ย
เปล่านะครับ ผมลืมเอากระเป๋าตังค์กับมือถือมาด้วยนะครับ ผมขอติดไว้ก่อนได้ไหมครับ
ไม่ได้ อย่ามาเนียนเลยนะคุณ หน้าตาการแต่งตัวก็ดีแต่จะมาชิ่งค่าข้าวนี่นะ
ผมไม่ได้ชิ่งนะครับ ผมลืมเอากระเป๋าตังค์มาจริงๆ
งั้นคุณถอดนาฬิกาเนี่ยมาจ่ายค่าข้าวแทนแล้วกัน
เฮ้ยคุณ นาฬิกานี่เรือนเป็นแสนเลยนะครับ จะมาให้ผมจ่ายค่าข้าว150 บาทเนี่ยนะ
ใส่นาฬิกาเรือนละเป็นแสน แต่ไม่มีปัญญาจ่ายค่าข้าว150 บาทนี่นะ
ไม่ใช่ไม่มีปัญญาจ่ายนะครับแต่ผมลืมกระเป๋าตังค์ ทำไมคุณไม่ฟังผมเลยเนี่ย
อ่ะ ค่าข้าวของพ่อหนุ่มนี่ ป้าจ่ายให้จะได้จบจบ
ขอบคุณคุณป้ามากๆเลยนะครับ ไว้ผมใช้คืนทีหลังนะครับ
เองไม่ต้องไปใช้คืนป้าหรอก แค่เองไม่ไปหลอกกินฟรีอีกก็พอ
ป้า ผมไม่ได้หลอกกินฟรีนะครับป้า
อ่ะ นี่ค่าข้าวป้า
ป้าครับ ผมลืมกระเป๋าตังค์มาจริงๆนะครับป้า ป้าครับ
ท่านประธานคะนี่ ใบสมัครงานของแม่บ้านคนใหม่ที่จะมาแทนแม่บ้านคนเก่าค่ะ
ไหนดูสิ
นี่ค่ะ
เฮ้ยคุณบิว คุณโทรตามป้าแกมาเริ่มงานพรุ่งนี้ได้เลย
ท่านประธานรับเลยเหรอคะ
ครับ ผมรับเลย แล้วก็ ถ้าคุณป้าเรียกเงินเดือนเท่าไหร่ก็ตามนั้นได้เลยครับ
ค่ะท่านประธาน
งั้นแสดงว่าที่ป้าได้งานที่นี่ ก็เพราะเรื่องค่าข้าว150 บาทอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับป้า
แต่ว่าท่านประธานก็ตอบแทนป้าด้วยการให้งานป้าแล้วนี่คะ มันก็คนละเรื่องกับที่ป้าแกผลักหัวท่านประธานนะคะ
คุณบิวครับ เงิน150 บาทของประธานบริษัท กับเงิน150 บาทของป้าคนหนึ่งที่หาเช้ากินค่ำเนี่ยมันต่างกันนะครับคุณมองอาจจะเป็นเรื่องเล็กเพราะเงิน150 บาทเนี่ย สำหรับคุณเนี่ย มันอาจจะไม่มีค่ามาก แต่สำหรับป้าเขาเนี่ย มันคือค่าอาหารทั้งวันเลยนะครับ
ฉันเข้าใจแล้วค่ะ
ผมไม่ได้วัดบุญคุณคน จากจำนวนเงินที่เขาช่วยหรอกนะครับ ผมวัดบุญคุณคนจากน้ำใจต่างหากครับ
ค่ะ
อีกอย่างนะครับคุณบิว ถึงผมจะเป็นประธานบริษัทเนี่ย ผมก็ไม่ได้ทำถูกไปซะหมดหรอกนะครับที่ป้าเขาผลักหัวผมเนี่ยก็เพราะว่าผมทำผิด ที่ผมอะไปทำพื้นที่ป้าแกถูว่าสกปรก และป้าก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมอะเป็นประธานบริษัทป้าเขานึกว่าผมอะเป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ทำไม่ถูกต้องคุณป้าเขาเลยตักเตือนตามภาษาคนแก่เขาแค่นั้น
ฉันขอโทษนะคะป้าที่ฉันไล่ป้าออกอะ
ไม่ต้องขอโทษป้าหรอก หนูก็แค่ทำในสิ่งที่หนูคิดว่าถูกต้อง ป้าเข้าใจ
ป้าครับ ผมว่าป้า ไปเปลี่ยนชุดทำงานต่อเถอะนะครับ
ค่ะ
แล้วเรื่องที่ผมทำพื้นป้าเลอะเนี่ย เดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวเป็นการไถ่โทษนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะท่านประธาน
ครับ ไปคุณบิว เรากลับไปทำงานต่อกัน
ค่ะ
ถ้าเจ้านายทุกบริษัทใจดีและมีเหตุผลแบบนี้ก็คงจะดีสินะ